ครับ วันนี้คณะสงฆ์ลูกศิษย์ลูกหานะครับ ของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ ทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ ตั้งอกตั้งใจนะครับ มาทำบุญใส่บาตรเพื่อน้อมบุญน้อมกุศลถวายแด่พระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนี อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เป็นวันชาตกาลนะครับ ถ้าปกติวันนี้นะครับ พระเดชพระคุณก็จะมาทำบุญใส่บาตรนะครับ อายุครบ 80 ปีนะครับ แต่ว่าด้วยอายุสังขารนะครับ ก็เลยได้ 79 ปีนะครับ กับอีก 11 เดือนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ <laughs> ไม่รู้จะหันหน้าไปทางซ้ายหรือขวานะครับ วันนี้นะครับนี่ <laughs> พ่อบัวเขียนตะลุวันนะครับ ทายกหนุ่มรูปหล่อนะครับนี่ วันนี้แต่งตัวเต็มยศนะครับ ถ้าไปวัดเก่านี่จะชุดสีเหลืองนะครับ <laughs> แซวกันอยู่เรื่อยแล้วนะครับนี่ <laughs> สาธุ สาธุนะครับนี่ ช่างกล้องนะครับ ช่างกล้องฝีมือเอกนะครับนี่ <laughs> นะครับ พระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อพระครูสุนทรสุตานุกูลนะครับ รองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ วางงานก่อสร้างทุกอย่างนะครับ มาบิณฑบาตแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ยังไปขนไม้อยู่นะครับนี่ <laughs> ทำงานก่อสร้างทุกอย่างของวัดนะครับ นะครับ ที่อยู่ที่อาศัยนะครับ ทั้งโบสถ์ทั้งศาลาห้องน้ำห้องท่าของวัดนะครับ กับผมอาตมาภาพได้ใช้ได้นอนได้อยู่ได้สบายก็เพราะนี่นะครับ คณะช่างวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ ถวายทุกอย่างนะครับ โรงครัวก็ใช่นะครับ ว่ามันสิแม่นเบิดซุแนวแล้วเบิดวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ทุกอย่างจริงๆ นะครับ อาศัยพละกำลังเรี่ยวแรงของคณะสงฆ์ผู้เป็นช่างนะครับ ทำงานก่อสร้างนะครับ ญาติโยมถวายปัจจัยมานะครับ วันนี้เป็นบุญพิเศษเด้อนะครับ บุญชาตกาลนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนะครับนี่ ญาติโยมไม่รู้รู้ข่าวตอนไหนนะครับ ทางวัดบ้านเก่าบ่อนี่รู้ข่าวตอนตี 4 นะครับ ได้ยินข่าวตอนตี 4 ก็เดินมานี่นะครับ สว่างมาก็มาเลยนะครับ
ทางคณะสงฆ์จังหวัดโดยหลวงพ่อพระครูศรีศิลปะผู้รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัด
นะครับ วางงานก่อสร้างก่อนนะครับ นี่หลวงปู่พระครูสุนทรนะครับ แล้วก็มาบิณฑบาตนี่นะครับนี่ นะครับ นางรำแต่งตัวไว้แต่ตี 3 นู่นนะครับ <laughs> ไม่มีใครแซวก็แซวไทยเดียวกันนี่นะครับนี่ โอ้ย ตาสีงามเนาะ ขอโทษขออภัยนะครับ นางรำตั้งใจมารำถวายพระเดชพระคุณนะครับ น้อมถวายพระเดชพระคุณนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายวัดเดียวกันนะครับ ฝั่งวัดเดียวกันก็แล้วกัน ด้วยความคุ้นเคยนะครับ ใครจะมาใส่บาตรวันนี้เด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
จตุปัจจัยธรรม
นะครับ นะครับ ปู่กับหลานนะครับ ปู่กับหลานนะครับนี่
ปรึกษาหารือการเตรียมประเมินหมู่บ้านรักษาศีลห้าประจำปี
คุณพ่อสวัสดิ์นะครับ คุณแม่วันนีอยู่ที่บ้านนะครับนี่
มอบถวายรองเลขาไป ว่าเราต้องพากันอยู่นี่ บ่พากัน
มีสองสายนะครับ แต่ว่าขออนุญาตถ่ายสายของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ <laughs> เนื่องจากเป็นวัดเดียวกันนะครับ เด้อ บุญชาตกาลพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ วันนี้ลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับ ตั้งอกตั้งใจมาทำบุญใส่บาตรเพื่อจะน้อมบุญน้อมกุศลนะครับ ถวายแด่พระเดชพระคุณนะครับ วันนี้จะกล้องเยอะเป็นพิเศษนะครับนี่ กำลังจะอธิษฐานให้มีมือเยอะเหมือนทศกัณฐ์นะครับ จะได้ทำงานทุกอย่างได้นะครับ
ถือว่า
นี่ก็ช่างกล้องฝีมือเอกนะครับนี่ ภาพนิ่งสนิทนะครับ
ดังนั้นแล้ว ถ้าพระเดชพระคุณไม่ละสังขาร
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ ทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ นี่ญาติโยมบ่อชะเนงนะครับนี่
พระเดชพระคุณถือกำเนิดที่ 14 กรกฎาคม
อันปู่ครับ หาเจ้าบ่ทันนี่อย่างนี้ <laughs> นะครับ
2487
บอกแต่ว่าสุขภาพไม่ดี แต่ว่าเดินคล่องเหลือเกินนะครับ หลวงปู่นะครับ
วันนี้คณะศิษยานุศิษย์โดยท่านผู้รักษาการแทน
ว่าแต่สุขภาพบ่ดี แต่ว่าคล่องให้เด่น
คุณประยัติ วีราภรณ์ เจ้าคณะ
เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
รักษาการเจ้าอาวาสวัด
พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนี ออกรับบิณฑบาตเป็นสองสายนะครับ
ช่วยเจ้าอาวาสวัดสระเกศ
สายวัดบ้านเก่าบ่อถึงนี้แล้วนะครับ แต่ว่าสายอื่นนะครับ เพิ่งจะออกมานะครับ
เจ้าทร รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน เจ้า
แม่ขาวแม่ชีจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่
อยู่หลายๆ สาย ขณะนี้ก็มีท่านหลวงพี่พระมหาธีรศักดิ์ทิตธีโร
นะครับ งานติดนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ไม่รู้ไปถ่ายโรงพยาบาลนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายที่โรงครัวเลยนะครับ เด้อนะครับ พระอาจารย์พระครูไปตลาดนะครับ ซื้อของที่ตลาดเจริญศรีกลับมานะครับ เวลามันตรงกันนะครับ ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ
สอนหนังสือ แต่ว่ากับ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมทุกฝ่ายนะครับ ร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ ทำบุญใส่บาตร เพื่อน้อมบุญน้อมกุศลถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนี อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ แต่สายบิณฑบาตเป็นสองสายนะครับ ก็เลย
อีกสักครู่ก็จะได้ถวาย
ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมบ้านตัวเองนี่นะครับนี่
รองรัฐมนตรีเจ้าอาวาสวัดดอนขวาว
พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ เดินทางมาแต่ไกลแสนไกลนะครับ แต่ว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชปรีชาญาณมุนีนี้นะครับนี่ ตั้งใจมาทำบุญถวายพระเดชพระคุณโดยตรงนะครับ เด้อ
ได้ทำบุญตักบาตรแด่พระ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
250 รูปด้วยกัน
พระอาจารย์มหาถวัลย์ กุศลกิตโตนะครับ
ประมาณ และศิษยานุศิษย์
นี่ประโยค 9 รูปแรกของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระอาจารย์มหาวิรัตน์นะครับ
พระปีชยันมุนีวัดบ่อชะเนงแห่งนี้
นี่ว่าที่ประโยค 3 นะครับ อาจารย์คมสันนะครับ
ศาสนพิธีกรนำไหว้พระรัตนศีล ประธานสงฆ์ให้
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
พระสงฆ์ 10 รูป
หรือเป็นบุญพิเศษ ลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับ ตั้งอกตั้งใจทำบุญถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ วันชาตกาลนะครับ ครบรอบอายุ 80 ปีนะครับ
ทุนการศึกษาก็จะ
ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับ มีสายบิณฑบาตด้วยกันสองสายนะครับ แต่ว่าคงได้สายเดียวนะครับ
เข้ามาพร้อมกันแล้วก็มอบ
ถ่ายภาพนะครับนี่
จากนั้นแล้วก็จะเป็นการมอบอุปกรณ์การศึกษา
ขอโทษขออภัยเด้อ
ให้กับสถานศึกษาที่ได้เจริญพรเชิญมา อาทิโรงเรียนหัวตะพานวิทยาคม
นะครับ
โรงเรียนบ้านบ่อชะเนง วิทยาลัยเทคนิค
ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศให้ดูได้ชมนะครับ
จะเป็นการถวายไทยธรรม
ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนี เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ทำบุญใส่บาตรทั้งญาติทั้งโยมนะครับ ทั้งครูบาอาจารย์นะครับ เพื่อน้อมบุญน้อมกุศลถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีเด้อนะครับ วันนี้เป็นวันชาตกาลนะครับ ถ้าภาษาชาวบ้านก็วันคล้ายวันเกิดนะครับ แต่ว่าพระเดชพระคุณท่านละสังขารไปแล้วนะครับ
ด้านบนของอาคาร
นะครับ เสียดายนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็ลุ้นนะครับ ว่าพระเดชพระคุณจะอยู่จนถึงอายุ 80 หรือเปล่านะครับ แต่ว่าด้วยโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ต่างๆ นะครับ ก็เลยได้นะครับ 79 กับอีก 11 เดือน 11 เดือนนะครับ เกือบจะถึงนะครับ แต่ไม่ถึงนะครับนี่ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
ตำบลดงมะยาง พระครูบาปีรัตโนภาส จากอำเภอลืออำนาจ
นะครับ ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ นวกะภิกษุนะครับ จากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ จะมีป้ายติดอยู่ตรงหน้านะครับ จะมีป้ายติดอยู่ตรงหน้า บวชด้วยกัน 97 นาคนะครับ น้อมถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนี่ เด้อนะครับ
อันนี้ก็เป็นครูบาอาจารย์จาก
ปฏิบัติธรรมน้อมถวายนะครับ แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับนี่ จนถึงวันที่ 3 นะครับ จบโครงการนะครับ 3 สิงหาคมนะครับ ออกบิณฑบาตนะครับ สังเกตดูผ้าสีจางๆ นะครับ มีป้ายติดที่หน้าอกด้วยนะครับ จะเป็นนวกะภิกษุนะครับ
เกียรติที่วัดบ้านกระบอก แบ่งกัน ถ้าเป็นสามเณรให้ทางคณะเล็กรับผิดชอบ
นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เด้อ ออกรับบิณฑบาตเพื่อน้อมบุญน้อมกุศลถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนี เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ อดีตเจ้าคณะจังหวัดนะครับ
พระใหญ่ไปบ้านโนนโพ บ้านโนนโพมาพระใหญ่
เพิ่งรู้ข่าวนะครับ บุญข่าวกุศลเมื่อตอนตี 4 นี้นะครับ ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อก็เดินทางมาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับ ในฐานะนะครับ เป็นลูกศิษย์ลูกหา ใต้ร่มโพธิ์ร่มธรรมของพระเดชพระคุณท่านนะครับ เด้อ
ได้ดูแล ดังนั้นตัวนี้กราบนิมนต์ครูบาอาจารย์นะครับ ทุกรูปได้ขึ้นสู่ระเบียงนะครับ บริเวณระเบียงอาคาร 65 ปีพระราชญาณมุนีที่ได้ยินเสียงขณะนี้นะครับ
จะมีพิธีอยู่ด้านในนะครับ พิธีถวายภัตตาหารสังฆทานนะครับ มอบทุนการศึกษานะครับ แล้วก็มีอีกหลายอย่างนะครับ
50 กว่าที่นั่ง
ไม่รู้จะมีสัญญาณด้านในหรือเปล่านะครับ ว่าจะไลฟ์สดให้ได้ดูได้ชมนะครับ
วันคล้ายอายุวัฒนมงคลครบ 80 ปีของพระเดชพระคุณหลวงตา หลวงตาหลอมของเรา
ใกล้จะสุดสายแล้วนะครับเนี่ย
ก็ขอเจริญพรเชิญเด้อ ตอนนี้ยังว่าง มีแต่แม่ชีแม่ขาว ก็ 10 ท่านนะครับ ญาติโยมพี่น้อง บ่หลายท่านเด้ ให้มันอบอุ่นแหน่จักหน่อย ขึ้นมาเป็นหมู่กัน ถ้าทั้งอาคารเต็มแล้วก็นั่งทั้งเต็นท์ข้างล่างนะ ถ้าในเต็นท์ว่ามันมืดเราก็เหยียบมาข้างนอกนะ มานั่งบริเวณหน้าอาคารเท่านี้ละ พอจ้ำ พอทายกนะ พอสักดาพระโบภาก็สิพาประกอบพิธีการดอกไหว้พระรับศีล น้อมอุทิศส่วนกุศลถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงตา เบิ่งซอยกันนะครับเด้อ ครูบาอาจารย์ของเลขาอำเภอเมืองครับ หลวงพี่พระครูพระปีธรรมโมภาส เจ้าอาวาสวัดหนองเม็ก หลวงพี่พระมหาเจนรงค์ อาจารย์มหาเขียว ตำบลในเมืองเขต 1 หลวงพี่พระปลัดบุญทวี วรรณคุโต เลขานุการรองเจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญ รองเจ้าอาวาสวัดดอนแดง หลวงพี่พระครูสมัครสมุ ตั้งแต่เช้ากินกาแฟมานี่สมองบ่ค่อยแล่นนี่ พระครูสมุอนันต์ อานันโท รองเจ้าตำบลหนองหัวแซว รองเจ้าอาวาสวัดหนองแฝก เบิ่งซอยกันครับ ส่องเบิ่งหน้าต่างอยู่ บ่เห็นคนเปิดไฟ โอ้ย ว่าบ่ทันมาเลยนี่ เห็นอาจารย์พระครูเพิ่นเช็คอินลงในไลน์กลุ่ม หัวตะบันวัด ฮอดวัดบ่อชะเนงเที่ยงคืนพอดี แล้วบ่เห็นเพิ่นมาส่งกัน ไปว่าเพิ่นอยู่นั่นแน่นอนต้องตามไป ที่จริงผมว่าสิมานอนตั้งแต่เมื่อคืนนั่นล่ะ แต่ว่าย้านปลัดบอกเพิ่น บ่มีหม่องให้นอน <laughs> แต่ด้วยติดภารกิจ เมื่อยแอแหลกมาบ้างเนี่ย ภาคเช้าก็เฮ็ดภารกิจแค่เอกสาร ประสานงานในส่วนของงานสำนักงานพุทธ ภาคบ่ายก็ลงพื้นที่ตรวจหมู่บ้านศีลห้า กลับฮอดวัดก็ค่ำ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ บุญชาตการพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนี อดีตเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ วันนี้ลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับ ร่วมทำบุญ น้อมบุญน้อมกุศลนะครับ ถวายพระเดชพระคุณท่านนะครับ
วัดที่ไปหา
เด้อ ปกติถ้าภาษาบ้านเราก็บุญวันเกิดนะครับ แต่ว่าพระเดชพระคุณท่านละสังขารไปแล้วนะครับ แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาก็ยังนะครับ น้อมนำจตุปัจจัยไทยทานทำบุญอุทิศถวายนะครับ น้อมถวายแด่พระเดชพระคุณท่านนะครับ
อาจารย์มหาธีรศักดิ์
เด้อ เป็นพระพิเศษนะครับ มีพระคุณนะครับ โดยเฉพาะกับวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ พระเดชพระคุณเป็นทุกอย่างนะครับ ดูแลความเป็นอยู่ของพระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์นะครับ โดยเฉพาะพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ ถือพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนี่เป็นเหมือนพ่อเลยนะครับ ไปที่ไหนก็ไม่ประทับใจเหมือนที่วัดบ่อชะเนงแห่งนี้นะครับ สมัยมาอยู่ใหม่ๆ นะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มาช่วยงานนะครับ เรียนหนังสือแล้วก็ช่วยงานการศึกษานะครับ งานปกครองต่างๆ นะครับ ขอพระเดชพระคุณไปปฏิบัติธรรมที่วัดพิษโสภารามนะครับ พระเดชพระคุณก็เมตตานะครับ จนจะตั้งสำนักนะครับ พระเดชพระคุณก็บอกว่าอย่าไปอยู่ไกลกันเลย มาอยู่ใกล้ๆ กันนะครับ มันจะได้ช่วยงานวัดวาพระศาสนานะครับ เด้อ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เป็นภาพบรรยากาศจริงนะครับนี่ เป็นสามเณรแล้วนะครับ นี่เป็นคิวของสามเณรแล้วนะครับนี่ ญาติโยมก็อยากได้ภาพไว้เหมือนกันนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ต่างคนก็ต่างอยากจะได้ภาพไว้นะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ บุญชาตกาลพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนี เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ
วันนี้ในช่วงภาคค่ำ เวลา 18 นาฬิกาโดยประมาณ หลวงพ่อพระครูสิริสมาจารคุณ เจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญ เจ้าอาวาสวัดโนนโพ พร้อมด้วยคณะสงฆ์สามตำบล ตำบลนาจิก ดอนเมย โนนโพ